มากลูกสวยมาก
รักแม่พี่เอมาก
อ่ะ การกลับมาร่วมงานกันครั้งนี้ที่ไปที่มาเป็นยังไงบ้างพี่เอ
ก็ที่ไปที่มาก็คือเราเป็นแม่ลูกกันตั้งแต่เข้าวงการแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนก็ทราบแล้วก็น้องปูอะค่ะก็เวลากลับมาจากเมืองนอกก็ไปหาพี่เอที่บ้านเยี่ยมที่บ้านแล้วก็พี่เอก็ทำเอซิเครตตั้งแต่เปิดตัวที่ทุกคนทราบ
ตลอดเนี่ย อือหือ
แล้วก็พี่เอก็ฝากให้น้องปูได้ไปดื่มทานแล้วเวลาน้องปูดื่มทานแล้วน้องปูเป็นลูกค้าตัวจริงอะค่ะสั่งซื้อด้วยอะค่ะนอกจากดื่มทานแล้วอะพี่เอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้อะเหมือนเวลาพี่เอทำอะไรอะพี่เออยากให้คนที่ดื่มจริงกินจริงแล้วก็ผลทดลองผลออกมาจริงๆมาทำด้วยคู่กันแล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์พี่เอก็เลยบอกน้องปูสนใจไหมเดี๋ยวจะทำกันด้วยกันน้องปูก็เลยบอกว่าอ่ะน้องปูก็เล่าต่อ
ใช่ใช่ใช่ จริง ค่ะ ก็
<laughs> โยนเลยโยนเลย
โยนเลย
โยนเลยเออ
ก็คือว่าพอได้ลองก็ชอบแล้วตอนนั้นก็เดินทางเยอะด้วยแล้วก็พี่เอบอกว่ามีตัวอะไรที่ปูอยู่ LA แล้วชอบทานอยู่แล้วไหมปูก็บอกเป็น NAD+
ค่ะใช่
เพราะว่าเรามีคอลลาเจนคอลลาเจนทำให้ผิวปังแบบ
ใช่
ข้อแข็งแรงแล้วแต่เราก็ต้องมีอะไรที่ฟื้นฟูผิวแล้วก็ชะลอวัย
ค่ะ
ก็เลยแนะนำตัว NAD+ ให้กับพี่เอเพราะทานมานาน
ใช่แล้วพี่เอก็ได้ให้น้องปูได้คุยกับทางโรงงานนะคะเพราะเราเป็น
แล้ว ใช่ค่ะ
DOD Biotech อยู่แล้วเรามีโรงงานเองน้องปูก็เลยได้พูดคุยบอกว่า
ชอบมากตัวนี้แล้วก็แต่อยากให้มันเพราะตัวหนึ่งเป็นแบบชงเป็นผงแล้วอีกตัวหนึ่งอยากเป็นเจลลี่พกพาง่ายทานง่าย
ค่ะ
แล้วก็ปูไม่ชอบอะไรทานเป็นเม็ดๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยทำเป็นแนวเจลลี่
อร่อยมากคือผสมให้เสร็จสรรพเลยค่ะคือคุณไม่ต้องชงกับน้ำดื่มเองคือเราผสมมาให้แล้วแค่แกะฉีกซองปุ๊บก็กินเจลลี่ได้เลยเดี๋ยวค่ะ
อร่อยมาก ฉีก ใช่ค่ะ
อร่อยไหมน้องปู
อร่อยค่ะแล้วก็ทานทั้งสองอย่างคู่กันของ A Secret เลิศมาก
นะคะ
แล้วก็เราก็รู้จักกันมานานเนาะพี่เอรักคุณแม่มาก
ใช่ ใช่
คุณแม่คุณแม่ดูแลหนูมาตั้งแต่เด็กก็เวลาหนูดูแลแม่บ้างแล้ว
ขอบคุณนะคะลูกตอนดูแลตอนเด็กนี่เหนื่อยมากค่ะทุกคนค่ะ
แม่แม่พูดบ่อยมากเลย
คือแม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าอย่าท้อในการดูแลลูกสาวตอนอายุ14เพราะว่าเดี๋ยวตอนอายุ35ยังไงเขาก็กลับบ้าน
เขาทดแทน
เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาชีวิตตัวเองให้ยืนยาวที่สุดรอลูกเดินกลับบ้าน
เขาทดแทนคุณเราแน่นอนใช่ไหมคะ
โอ้ยมากกว่าทดแทนเลยค่ะน้องปูเนี่ยค่ะ
จริง รักมากค่ะ จริงไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีพี่เอนะคะจริงๆพี่เอเจอปูที่เอ็มโพเรียม
โอ้ย ใช่
ปูไปเดินลงลองรองเท้า
ตอนนั้นน้องปูเรียนนิสนะคะตอนอายุ 13อย่างเดียวค่ะ
ใช่ แล้วพี่เอก็เดินมาบอกว่าเนี่ยแม่เธออยู่ไหนเธอเนี่ยน่าจะอยากไป
ค่ะ ใช่ พูดทองแดงหน่อยสมัยก่อนน้องปูน้องปูแม่อยู่ไหนนี่พี่เออยากคุยกับแม่เอาเบอร์แม่มาให้หน่อยนะเออพี่เอก็โทรหาแม่เลยค่ะแม่นิกเอเดียค่ะ
ใช่ จร ง
ณตอนนั้นเล็งเห็นอะไรในตัวปูที่พี่เอรู้สึกว่าอืม
จริง
ต้องคนนี้
น้องปูเป็น คือเป็นคนหนึ่งที่พี่ภูมิใจในการที่ปั้นดารามาก เพราะพี่ว่าน้องปูเป็นมนุษย์ที่เนื้อนมไข่ที่สวยมากในประเทศไทยใบนี้ ในประเทศไทยอะค่ะ คือแบบว่าเป็น anatomy ที่แบบว่าพี่เอรู้สึกว่าพี่เอยังหาใครทดแทน
เห็นภาพ
anatomy นี้ไม่ได้เลยตั้งแต่วันนั้นที่เจอมาที่อกเอวสะโพกผิวพรรณทุกอย่าง
อ่า
แล้วยิ่งสำคัญคือเวลาน้องปูยิ่งโตเป็นผู้ใหญ่
อ่า
น้องปูรักตัวเอง น้องปูก็จะดูแลตัวเอง พี่เอก็เลยชอบคนที่รักตัวเอง เพราะว่าอาชีพเราต้องเป็นอาชีพที่ต้องรักตัวเอง
อืม
แล้วก็
อืม
รักคนอื่นไปด้วยอย่างเนี้ยค่ะควบคู่กันอย่างเงี้ย
จริง
อย่างลูกคนนี้ดูแลยากไหมครับ
ตอนเด็กๆอ่ะอาจจะยากนิดหน่อยก็ทุกลูกเลยค่ะ ไม่ใช่ลูกบ้านนี้ทุกบ้านนะคะทุกคนอ่ะก็ต้องผ่านการอะไรมาก่อนเนี่ย
หนูน่าจะดื้อที่สุดในบ้านไหมคะ นิดนึงค่ะ
พูดได้มันผ่านมาแล้ว
พี่เอก แม่ก็พูด
ผ่านมาแล้ว
ใช่น้องปูดื้อมากจนแบบว่าคนดูแลลาออกไปประมาณ10
ใช่ ค่ะ
คนนี่เดี๋ยวค่ะคือพี่เอก็จะมีผู้ดูแลเดี๋ยวค่ะ
เออ เออเออ
ที่ตามน้องปูเดี๋ยวจนเหลือแค่คุณลุงอเนกคนเดียวเดี๋ยวที่เป็นลุง่แท้ๆกว่าจะมาเป็นพี่ต๊อปเดี๋ยว
ใช ค่ะ
อ่
ค่ะนะคะ
จริ
า
เมื่อก่อน
งตอนนี้กลับมาแล้ว
ใช่ผ่านเรื่องราวมาเยอะ จนวันนี้เรามาได้ทำธุรกิจด้วยกันนะคะ
ค่ะ ดีใจมากค่ะ
นะดีใจไหมน้องปู
แล้วแบบดีใจแล้วปูก็เชื่อใจพี่เอมากและมั่นใจในตัวพี่เอมากเพราะว่าจริงๆพี่เออยู่วงการมานานทุกคนก็รู้และพี่เอเป็นคนจริงใจกับทุกคนมากรักลูกของทุกคนมากเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่เอมาทำธุรกิจยังไงมันก็ต้องดีอยู่แล้วเพราะปูมั่นใจทุกอย่างมีคุณภาพพี่เอจะเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องเล็กๆเพราะเรื่องเล็กๆมันจะเป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ ค่ะ ใช่เพราะเรื่องเล็กๆมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันคือเรื่องสำคัญด้วยน้องปู
ใช่ จริงๆค่ะก็เลยเชื่อใจพี่เอมากจริง
จริง
แล้วตอนปูเจอพี่เอครั้งแรกอ่ะ เป็นไงบ้าง
ๆน้องปูก็ตกใจ
เอาความรู้สึก
ร่างเก่าร่างเก่าร่างเก่าจำพี่เอคนที่แล้วได้ไหม
อ๋อ
เออตอนที่เขามาถามแม่อยู่ไหนแม่อยู่ไหน
คะ
อ๋อ
เออ
ก็ตกใจนิดนึง
ใส่เกงยีนใช่ป่ะขาขาด่ขาดเดี๋ยว
ใช แล้วก็แต่ก็เราก็พาไปถ่ายรูปพอร์ตที่ทาวน์อินทาวน์
ทาวน์อินทาวตอนนั้นบ้าน
มีโฟมอันนึง
โฟมเบาแบบนี้ค่ะเบาหน้าแล้วกล้องฟิล์มเดี๋ยวค่ะแล้วน้องปูก็ใส่กางเกงยีนกระโปรงยีนเอ้ยกางเกงยีนเสื้อยืดดำเดี๋ยวค่ะ
แล้วก็กล้องฟิล์มกล้องฟิล์ม ใช่ จริง กางเกงยีน แล้วก็พาไป cast ยาสระผมอินโดแล้วก็ไม่ได้สักทีแล้วก็
ใช่
ร้องไห้
ร้องไห้เดี๋ยว
บอกพี่เอไอว่าเขาไม่เอาไว้แน่เลยไป cast ต้องหลายตัว
ใช่ไป cast หลายตัวพี่บอกว่า you สงสัยไม่เหมาะกับโฆษณาแล้วแหละตอนนั้นอ่ะสำหรับ
อืม
casting อ่ะ you ต้องเล่นละครแล้วแหละ
ใช่
I ก็เลยหาโอกาสที่พา you เข้าสู่วงการละครเลยเป็นปูไปรยาสวนดอกไม้ถึงทุกวันนี้ไอ้เดี๋ยว
จริงพาไปเจอคุณแดง
พี่เอคิดว่าตอนที่จะเอาปูมาพี่เอคิดว่าเขาจะเป็นนางเอกดังขนาดนี้ไหมหรือว่าณวันนั้นที่เจอ
พี่เอคิดว่าเขาต้องดังเพราะว่าถ้าพี่มองแล้วไม่เคยพลาดไอ้เดี๋ยว
ไม่แต่ตอนนั้นพี่เอเห็นออร่าอะไรเขาถึงรู้สึกว่าเอ้ยคนเนี้ย มันได้อ่ะ
ก็คืออายุ 13 14เองอ่ะแล้วสวยขนาดนั้นผมยาวถึงเอวเลยอ่ะแล้วก็แบบว่าจริตจะก้านอ่ะเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะคนไหนเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเนี่ยเล่นละครเก่งมากไอ้เดี๋ยวก็ร้องไห้3
อีกอะ
นาทีหัวเราะแล้วเดี๋ยวก็ร้องไห้จริงไหม
ตอนนี้ก็เป็นอยู่เหมือนเดิม
พี่ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนเหรอลูก
อ๋อ อารมณ์ดีขึ้นเยอะไม่มีร้องไห้แล้วมีแต่หัวเราะ
อารมณ์ดีก็ เมื่อก่อนอะเห็นพี่เอนั่งกับแม่นกอะแม่แท้ๆของเขาอะก็ร้องไห้อีสองคนนี้ต้องนั่งนินทา ร้อง
ใช่ปุ๊กกลับจากโรงเรียนก็จะเห็นเขานั่งคุยกันแล้วปุ๊กก็จะโอ้อะไรกันครั้งเนี้ย
เราก็นั่งคุยเรื่องของเขานั่นแหละค่ะว่าผู้ชายคนนี้เหมาะหรือไม่เหมาะไอ้เนี่ยค่ะ
ใช่
เดี๋ยวแม่ คุยเรื่องผู้ชายของน้องตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห
โอ้ยก็ตอน
กีดกันสูตรฤทธิ์ทุกเรื่องห้ามพูดชื่อกันนะแม่เดี๋ยวเราจะมีเรื่อง
ไม่พูดไม่พูดไม่
อ่ะไม่งั้น
ไม่ได้
พูดแม่ไม่
ถาม
ห้ามพูดชื่อกันนะแม่
พูดใครลูกแม่ไม่พูดไม่พูด
พี่เออย่างตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยเรื่องผู้ชายเรามีการเตือนหรือมีการให้กฎไหมว่าห้ามทำ
จริงๆเราก็แบบไม่ได้เตือนไม่ได้ห้ามทำแต่แค่นั้นตายแล้ว
อะไรนะ ยึดโทรศัพท์ป่ะแม่ยึดโทรศัพท์ป่ะ
เอาลูกอย่าเผาแม่สิครับอดีต
เรากีดกันเรากีดกันเรื่องความ
พี่มี
กีดกัน
รัก
กฎยังไงบ้างถ้าพี่เอไม่
เลยเหรอแม่
คือ
พูดให้ปูพูดนะ
น้องปูพูดก็ได้ลูกแม่อนุญาตเพราะน้องปูเขาจะเล่าในสิ่งที่เล่าได้แต่แม่กลัวเล่าเกินเลยเนี่ย
ก็มี แม่เออใช่แม่ แม่ก็มีการชี้แนะเล็กน้อยค่ะเออชี้แนะ
ชี้แนะใช่
ไม่ฟังก็เก็บโทรศัพท์นิดหน่อยฝึกสมาธิลูกอะไรเงี้ย
เก็บ ยึดโทรศัพท์อะค่ะเหมือนครูปกครองสมัยก่อนอะค่ะลูกที่ถ้านักเรียนเล่นโทร่ศัพท์ระหว่างถ่ายละครผู้ครูปกครองก็จะยึดโทรศัพท์ไอ้
ถูกต้อง ใช
อ่า
เนี้ยค่ะใช่
ใช่แต่สุดท้ายก็แม่ก็ถูกเสมอนะคะ
เรื่องแม่ดีที่สุดใช่ไหม
ใช่ก็จบสวยนะคะ
จบสวยใช่ไหมลูกจบ
ซึ่งตอน
จบสวย
สวย
นั้น
ค่ะแม่
พอแม่เขาเอ้ยพี่เอเขาบอกอะไรปูบ้างว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาถึงห้ามอะไร
เขาห้ามอะไรหรือเขาขออะไรบ้าง
ก็บอกว่าชีวิตยังมีอีกแบบนาน
ยาวไก ล
ว่าแต่ต้องรักตัวเองให้มากๆเลือกคนที่เขารักเรา
ใช่ เพิ่งตอนนั้น 14เองอะค่ะ
ใช่
แล้วตอนนั้นเชื่อไหมลูก
วันนั้นเป็นไง
ตอนนั้นไม่เชื่อ
ขัดขืน
โอ้ยตอนนั้นหนีสุดฤทธิ์แอบไปเที่ยวสงกรานต์อะไรเงี้ย
หนี หนีทุกอย่างค่ะหนีกันจนแม่ตามจ้างคนประกบอะค่ะ
หนี จริงหนีตลอดหนีตลอดแต่ตอนนี้ก็แบบจริงๆก็พูดถูกแหละตอนนี้ในวัยนี้ก็เราก็คบคนที่เขารักเรา
เดี๋ยวค่ะ ใช่
ใช้ชีวิตสบายๆคนที่ไม่ต้องทำให้เราตื่นเต้นตลอดเวลาทำให้เราสงบ
น้องปูเขาเป็นคน
เนี่ยแหละ
นี่คือความลับซุปเปอร์สตาร์เหมือนกัน
จริงเห็นไหมความลับเนี่ยออกมาหมดเลย
อ๋อจริงเหรอคะ
พี่เอครับชื่อ
พี่เอดีใจไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับปูที่รู้สึกว่าเขาตามหาความรักในสุดก็เจอละ
ดีใจ พี่เอชอบดูคนต้นทางต้นทางก็คือวันที่เราเจอกันแล้วชอบดูคนกลางทางกลางทางก็คือวันที่เขาเดินทางในโลกบันเทิงหรือว่าในโลกชีวิตของเขาแล้วก็พี่เอชอบดูคนตอนปลายทางปลายทางของเขาไม่ใช่วันสุดท้ายของชีวิตแต่เป็นวันที่เขาแต่งงานวันที่เขายิ้มเต็มปากไอ้เนี้ยวันที่เขายิ้มโดยไม่มีน้ำตาอยู่ข้างในไอ้เนี้ยพี่โคตรดีใจเลยอ่ะพี่ก็เลยบอกว่าพี่อยากกอดนะพี่อยากกอดแล้วพี่อยากบอกแฟนน้องปูว่า
เลิศ
คุณอ่ะเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกมากเหมือนกันนะคะที่ได้ผู้หญิงคนนี้ไปอย่างเนี้ยเพราะว่าฉันอ่ะฟูมฟักของฉันมาเหมือนไข่ในหินเหมือนกันกว่าจะถึงเป็นปูไปรยาสวนดอกไม้ทุกวันนี้อย่างเนี้ยค่ะฉันผ่านขั้นตอนการเปลี่ยนชื่อจากนาตยาลุนเบิร์ดเป็นปยาสวนดอกไม้ฉันผ่านขั้นตอนที่ไปรับปูไปรยาที่หน้าโรงเรียนนิสนานาชาติซอยสุขุมวิทเองเนี้ยค่ะฉันผ่านทุกอย่างไอ้เนี้ยเพราะฉะนั้นคนที่รับไม้ต่อที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของน้องปูก็ต้องดูแลอยู่ให้ดีที่สุดเหมือนที่ไออ่ะเคยส่งต่อไปจนถึงไม้ต่อไปที่ยูเดินทางไปเจอทุกคนในทุกวันนี้อย่างเนี้ยค่ะ
โอ้ยร้องไห้ โอ้ยเดี๋ยวร้องไห้ โอ้ โอ้ โอ้ขอบคุณแม่เอ ขอบคุณค่ะแม่เองจริงแบบปูไม่ลืมบุญคุณจริงๆขอบคุณที่ มีทุกวันนี้ก็เพราะพี่เองจริงนะในวงการบันเทิงขอบคุณมาก
ค่ะ หลายๆคนด้วยอย่างเนี้ยน้องๆสื่อมวลชนด้วยค่ะถ้าไม่มีน้องๆสื่อ
จริง จริงก็ไม่ม
ที่เอ็นดูก็ไม่มีปูไปรยาไม่มีพี่เอเหมือนกัน
ี ขอบคุณมากค่ะ
อย่างปูเองมีอะไรความในใจที่ไม่เคยพูดกับพี่เออยากบอกอะไรกับพี่เอไหม
อย่างเนี้ย
เอาจริงๆก็พูดหมดแต่พูดอีกรอบรักมากค่ะพี่เอจริงหนูก็ไม่มีทุกวันนี้ถ้าไม่มีพี่เอนะคะทุกบทเรียนทุกคำสอน
ค่ะ
พาหนูได้มาถึงทุกวันนี้พี่เอเป็นคนดีมากจริง
ขอบคุณ
ทุกคนลูกทุกคนโชคดีที่มีพี่เอในชีวิต
เมื่อก่อนน้อง
ปูเชื่อว่าพี่อ้ำก็พูดเหมือนกัน
ปูก็ไม่ค่อยเข้าใจแบบนี้
ใช่ค่ะ
จริงอ่ะ
แป๊บนึง
เห็นไหม
ไม่ปู
ไม่เข้าใจยังใครร้องไห้ใครหัวเราะ
ไม่ปูเก็บน้ำตาไม่ทันเลย
อารมณ์เราต้องเป็นเหมือนอารมณ์แบบสวิงหน่อยนะเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยว
ไอ้พี่เอร้องตามไม่ได้
ตัดคัดไม่ทันเลยเนี่ย
ร้องไห้
จริงเมื่อกี้จะน้ำตาคอหาต่อไม่เป็นไรเนาะ
ใช่มันจะเป็นบทเรียนที่แบบว่าเป็นตัวอย่างให้กับพี่ๆน้องๆในการดูแล่ลูกไอ้เนี้ยค่ะ
ใช
พี่เอ
ว่าเราอย่าใจร้อนเดี๋ยวเรา
แล้วอย่างชื่อปูไปยาล่ะครับได้มาอย่างไงที่มาที่ไปพี่ต้องเปลี่ยนชื่อ
ที่ต้องเปลี่ยนชื่อ
ก็เหมือนพี่เอคิดของพี่เอเองตอนนั้นนะปรยาพี่เอคิดเองไอ้เนี้ยค่ะก็คือปูแล้วก็น่าจะไปไปมามาแหละก็ไปยาไปเลย
แล้วก็เลยไปไปมามาจริงไปไปมาจากอเมริกาจริง
ไป มามา พี่ว่ามันคล้ายๆกับปรยามันไปไปมามาไอ้เนี้ยค่ะ
เขาก็เลยไปไปมามา
มีสองอย่างคือ
ก็เลยไปไปมาเลย
ไปเลยแล้วก็ไปไปมามายังโชคดียังไม่ไปหายไปเลยยังไปไปแล้วก็มาบ้างไงเดี๋ยวค่ะขอบคุณ
นี่คือความลับซุปเปอร์สตาร์
ใช่
ตั้งชื่อไปไปมามาได้ดังเลย
ใช่ โชคดีไอไม่บอกว่าปานามาก็ดีแล้วโย
ไม่เอาลูกไม่เอา
โอเค insert ครับ ซับเหนื่อยพี่เอก่อน
โอ้ยตลอดเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะ